ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการประกอบพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอาคารศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการเพื่อระลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศทรงจัดให้มีการแลกเปลี่ยนทูตผลแห่งการกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆเช่นจีนญี่ปุ่นอิหร่านอังกฤษและฮอลันดาเป็นผลให้เกิดการถ่ายเทอารยธรรมยังความเจริญในด้านของการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศ จากนั้นนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยมีกิจกรรมปลูกต้นไม้และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้น้อยโดยจังหวัดสมุทรปราการค่ะก็ได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานมาอย่างต่อเนื่องร่วมกับภาคส่วนต่างๆจากกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมและประชาชนในพื้นที่ซึ่งการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในด้านต่างๆจนทำให้ชาติไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในโอกาสการจัดงานรัฐพิธีเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยมีข้าราชการทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตลอดจนหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดอำเภอเมืองตราดสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเสด็จดำรงราชสมบัตินาน สามสิบสอง ปีทรงพระประชวรเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สิริรวมพระชนมายุรวม ห้าสิบหก พรรษาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบสาม กำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและกำหนดเป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการทางจังหวัดจึงได้จัดพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านขึ้นในวันนี้ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอคลองใหญ่และเทศบาลตำบลคลองใหญ่ร่วมกันจัดขึ้นที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่สำหรับการจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้เป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติให้กับคนในชาติในชุมชนให้มีความสุขยั่งยืนค่ะ